ช่วงโคนหางนี่เลอะเยอะจัง แล้วมันไหลออกมาจากรูที่เราเจาะหาง ก็เช็ดไปจนกว่ามันจะหมด โอ้กล่องพังหมดแล้วลูก กล่องแบนเอาไว้นอนกล่องใหญ่เอาไว้เล่นโคนเล็บ ถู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  อีกไม่นานเดี๋ยวเป็นแผลฉีกกัด ดูซิดูซิดูซิโอเค มันมีอาหารที่ไว้ปรับ ค่า pH ของฉี่ก็มีนะแต่ผมไม่แน่ใจมันจะมีผลอะไรไหมในการที่ว่า ป้องกันไม่ฉี่กัด ก็คงจะมีผลแหละเพราะฉี่มันคงจะเป็นกรดแล้วคงจะ ทำให้ถ้าเกิดมันปรับแล้วอาจจะทำให้เป็นแผล โอกาสแผลฉี่กัดน้อยลงแหละมั้ง แต่พี่ว่าไม่ได้กินนะกินปกติกินแม็กซิม่าธรรมดาเนี่ย ยังไม่ได้มีความคิดว่าจะให้เขากินอะไรต่อ เอาไว้ถึงความจำเป็นหรือว่าเรามีกำลังกว่านี้ค่อยคิดกันเนาะพี่อ้วนเนาะ อยากกินสูตรไหนดีอะ กินสูตรไหนดี กำจัดก้อนขนดูแลอะไรบ้าง เดี๋ยวพ่อซื้อเป็น Smart Heart ให้ดีกว่าลองดู ปึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่งตัวแต่งตัว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว พี่นุ่นแต่งตัวพี่นุ่นแต่งตัว ขาวผ่องนี่ก็ตลกดีนะเขาก็เป็นเราตลกตลกของเขา โอ้ เสร็จยังเสร็จแล้วพอแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ <laughs> เล่นกันดีๆก็เป็นนะขาวผ่องกับมะขามเนี่ย มะขามนี่เขาจะอ่อนกว่าขาวผ่องประมาณ3 เดือนเขาก็จะเป็นลูกน้องขาวผ่อง ตอนนั้นขาวผ่องรักษาตัวอยู่มะขามก็คอยเล่นด้วย พอโตมาก็โดนขาวผ่องไล่รังแกเขาก็ไม่สู้เลย ทั้งที่ตัวใหญ่กว่า ขาวผ่องนี่หนัก 4.75 ไปฉีดวัคซีนมา มะขามหนัก 5 โล ตัวเล็กนี่ 4 โลนิดๆเองแต่เขาตัวเล็กอยู่แล้ว ตัวเล็กเหมือนแม่เขามาพี่ว่า แต่พี่ว่านี่ตัวใหญ่เหมือนพ่อนะเหมือนพ่อแสนแสบตัวใหญ่กว่าตัวเล็กอีก แต่น้ำหนักหายไปเยอะนะครับเพราะว่าขาเขาลีบกล้ามเนื้อมันหายไปน้ำหนักลดไปเยอะเลย หมอบอกน้ำหนักกล้ามเนื้อลีบเร็วมาก แค่2 อาทิตย์เดียวว่าขาลีบหมดแล้วอ่ะ ออกไปรับจากโรงพยาบาลนี่คือแบบว่าขานี่แบบเป็นกระดูกเลยมาดู โอเค มาชิบ โอ้คุณเก่งปึ๊บ เขาจับกางเกงให้มาไป กินข้าวกินข้าวเข้าบ้านกินข้าวปึ๊บ ถ้วยข้าวหนูไปไหนเอาถ้วยนี้ก็ได้ กระหวานทำอะไรครับ กระหวานนอนเล่นครับ